เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับทีนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยทำเลดีท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกอยู่ครับ ติดถนนลาดยางเดินทางสะดวกสบาย อยู่อาศัยก็เหมาะนะครับ ไม่ต้องเข้าซอยเดินทางสะดวกแน่นอน เปิดร้านค้าร้านขายของชำดีเลย ติดถนนใหญ่ครับ เพิ่มการมองเห็น สวยๆครับตัวบ้านยังสภาพดีอยู่เลยครับ พร้อมอยู่ในเขตเทศบาลนะครับ ติดถนนเป็นทางผ่านระหว่างหมู่บ้านไปมหาลัยครับ ใกล้กับศาลากลางด้วย ใกล้ตลาดสดเทศบาล พื้นที่ 50 ตารางเมตรครับ พื้นที่ใช้สอยตัวบ้าน 30 ตารางเมตร มี 3 ห้องนอนครับ มี 1 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว เปิดขายในราคา 1,200,000 บาทครับ มีพื้นที่เหลือรอบบ้านอีกนะครับ พื้นที่อาจจะไม่ใช่ 50 ตารางเมตรนะครับ แต่เจ้าของลงไว้ 50 ตารางเมตร อาจจะลงผิดพลาดครับ ยังไงก็สามารถติดต่อเจ้าของได้ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติม นัดดูที่ดูบ้าน ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยนะครับ เบอร์โทรอยู่ใต้คลิป ถ้าหาไม่เจอกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลย ทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางครับ ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับ ติดต่อเจ้าของได้ ถ้าข้อมูลผิดพลาดก็ต้องขออภัยด้วยครับ แปลงนี้อยู่ในเขตเทศบาลตำบลแวงน่างครับ ใกล้ตลาดสดใกล้ศาลากลาง 1,200,000 บาทครับ คุ้มๆ บ้านสภาพดีพร้อมอยู่ อยู่จังหวัดมหาสารคามครับหลังนี้ ท่านใดกำลังมองหาที่หาบ้านโซนนี้อยู่ก็ไปดูก่อนได้สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ